แล้วมาทุกคนมา มาดูในเรื่อง skin ของตัวละครใหม่กันดีกว่านะ อือฮึกลิ้งบอลมาได้ไง
Sister.
น้องสาว เสื้อสีเขียวนะทุกคน
You finally
คล้ายๆกับตัวละครนี้นะ
found me. Shh, look. Only when the world is flooded with sin shall the night rise as the beacon of light. Sister, does my story displease you?
ฮะ
Now, it is my turn to seek you out.
ฮะ อะไรเนี่ย อ่ะทุกคนเมื่อกี้คือ reaction ตอนที่นายเจมยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอไปอ่านเนื้อเรื่องมาก่อน เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยเขาทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร อ่ะมาทุกคนมา เดี๋ยวนายเจมอ่านให้ฟังก่อนครับรอบหนึ่งนะอันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในวิดีโอนะทุกคนเป็นเนื้อเรื่องที่ทีมงานเขียนไว้เพิ่มเติมครับ Official นะแต่ว่าเป็นภาษาจีน มาแปลเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อย่างแรกครับตระกูลสเตอร์ลิงเนี่ยครับเป็นตระกูลขุนนางที่มีอาณาจักรใต้ดินขนาดใหญ่ ใต้ดินที่หมายถึงเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ในถ้ำหรืออะไรนะทุกคน ใต้ดินที่หมายถึงเนี่ยครับคือพวกธุรกิจผิดกฎหมายนั่นแหละ และแม้ว่าหัวหน้าครอบครัวและภรรยาของเขาพยายามที่จะมีลูกอยู่หลายปีแต่ก็ไม่สำเร็จ แต่หลังจากที่ตัดความสัมพันธ์กับอดีตคู่ค้าทางธุรกิจอย่างกระทันหัน คุณผู้หญิงสเตอร์ลิงก็ให้กำเนิดลูกแฝดขึ้นมา แต่เมื่อแฝดทั้งสองเนี่ยครับอายุได้ถึงสี่ขวบ พวกเขาก็ดันหายตัวไปอย่างลึกลับ และเพื่อค้นหาลูกๆของพวกเขา พ่อและแม่ของตระกูลสเตอร์ลิงก็ได้ทุ่มเททั้งหมดครับเพื่อได้ชดใช้บาปที่พวกเขาก่อในอดีต ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไร แต่ว่าไม่นานนักเนี่ยครับพี่สาวก็ถูกพบ จากคนที่เคยร่วมธุรกิจด้วยกัน แต่ต้องใช้เวลาอีกถึงสามปีครับก็จะหาตัวของน้องชายจนเจอ และในวันที่น้องชายกลับมา เขาก็ร้องเพลงกล่อมเด็กที่ทั้งคู่เคยร้องกันเมื่อวันที่แยกจากกันครับ เพลงนั้นเกี่ยวกับเกมที่พวกเขามักจะเล่นด้วยกันในวัยเด็ก อัศวินและเจ้าหญิง ด้วยเพลงและรายละเอียดที่เขาเล่าเนี่ยครับ ที่ตัวน้องชายเล่าให้พี่สาวฟังเนี่ย พี่สาวก็ยอมรับว่านี่แหละคือน้องชายของเธอเอง และเด็กทั้งสองคนก็ดูไร้เดียงสาและน่ารักเหมือนเดิม แต่พี่สาวเนี่ยครับใช้เวลาอยู่กับน้องชาย และดันรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติบางอย่าง จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยครับเธอพบว่าน้องชายของเธอเนี่ยโกหกอยู่ตลอดเวลา และมีครั้งหนึ่งเขาพาคนรับใช้ขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วให้พ่อบ้านเนี่ยครับย้ายบันไดออกไป นึกภาพออกไหมทุกคน พอย้ายบันไดออกแล้วคนที่อยู่ข้างบนจะลงมายังไงใช่ไหมนั่นแหละ เขาแพร่กระจายความเกลียดชังครับในหมู่เด็กๆทำให้เกิดความโกรธแค้น และเขายังขุดคุยข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจตลาดมืดที่พ่อของเขายังแอบทำอยู่ จนทำให้พ่อกับแม่เนี่ยครับทะเลาะกัน จนแม่ของเขาพยายามที่จะคอตอตอนั่นเอง และมีเพียงพี่สาวเท่านั้นครับที่รู้เรื่องนี้ แต่น้องชายเนี่ยครับมักจะบอกกับพี่สาวเสมอว่าเขารักเธอมากที่สุดในโลก และไม่ยอมให้เธอบอกใคร เพราะตัวของริชาร์ดเนี่ยครับเขาคิดว่ามีเพียงเมื่อโลกเลวร้ายเท่านั้นครับ พวกเขาถึงจะเห็นคุณค่าในตัวเรา ผู้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และตัวของริชาร์ดเองก็มักจะคอยดูผู้คนที่ต่อสู้กันจากผลคำโกหกของเขา ราวกับว่าราชาที่คอยวางแผนสงคราม และควบคุมหมากรุกของเขาเอง แต่ตัวของเขาเองเนี่ยครับเหมือนจะตกอยู่ในภวังค์บางครั้ง เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างรบกวนจิตใจเขาอยู่ เมื่อพี่สาวเนี่ยครับถึงวัยที่จะต้องแต่งงาน เธอรู้ความลับทั้งหมดของตัวริชาร์ด และแม้เธอเองเนี่ยครับก็หวังอยู่ลึกๆในใจว่าการแต่งงานเนี่ยมันจะเป็นหนทางที่เอาไว้สำหรับหลบหนีจากน้องชายของเธอ ที่ก็ไม่รู้ที่มา แต่ในบ่ายวันหนึ่งเนี่ยครับที่แดดส่องสดใส ตัวของน้องชายเนี่ยดันผลักเธอตกลงมาจากบันได เพราะตัวของริชาร์ดคิดว่าตราบใดที่เธอไม่สามารถออกไปได้ ฉันจะเป็นอัศวินตลอดไป และเธอจะไม่มีวันออกไปสู่โลกภายนอก และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยครับจนถึงตอนนี้ ผู้คนก็ต่างรู้ถึงการกระทำที่ชั่วช้าของเขา เพราะก่อนหน้านี้ครับทุกคนคิดว่าเขาก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่รักการอ่านหนังสือนิยาย หนังสือการ์ตูน หนังสือฟันดาบ และหนังสือเกี่ยวกับสงคราม แต่ในที่สุดเนี่ยครับพ่อแม่ก็สังเกตเห็นว่าเฮ้ยในภาพถ่ายครอบครัวเนี่ยก่อนที่เขาจะอายุครบสี่ขวบ ใบหน้าของน้องชายเนี่ยครับหรือตัวของริชาร์ดเนี่ยถูกกรีดออก และถูกแทนที่ด้วยใบหน้าของริชาร์ดเอง ทุกคนเริ่มรู้แล้วใช่ไหม คืออย่าลืมนะทุกคนใบหน้าที่ถ่ายตัวริชาร์ดตอนเด็ก เพราะว่าใบหน้าในรูปนั้นเนี่ยครับมันเป็นรูปที่ก่อนที่เขาจะหายตัวไป เพราะตอนสี่ขวบเขาหายตัวใช่ไหมแต่รูปนั้นน่ะมันถ่ายก่อนอายุสี่ขวบ แล้วการที่ริชาร์ดเนี่ยทำไมต้องมีเหตุผลอะไรที่จะมากรีดรูปตัวเอง แล้วก็เอาหน้าตัวเองเนี่ยครับมาแปะทับเนี่ยไม่มีเหตุผลอื่นเลยทุกคน ความจริงมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับคือตัวของริชาร์ดเนี่ยครับเป็นคนละคนกับคนที่หายตัวไปนะทุกคนนึกภาพออกไหมคนที่หายตัวไปเนี่ยครับก็คืออีกคนหนึ่งส่วนตัวริชาร์ดเนี่ยครับก็อีกคนหนึ่งนะ หรือไม่แน่ครับตอนที่มีข้อความหนึ่งเขียนบอกว่าพี่สาวจะสังเกตได้ว่าตัวของริชาร์ดเนี่ยจะอยู่ในภวังค์บางครั้ง และเหมือนคอยมีบางอย่างมากวนใจหรือว่าเอาถ้าเป็นแบบเหนือธรรมชาติไปเลยนะคือริชาร์ดอาจจะมีสองบุคลิกอ่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นวิญญาณมาสิงตัวริชาร์ดอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่า ริชาร์ดเนี่ยครับคนเนี้ยคนที่เป็นตัวละครใหม่เนี่ยครับต้องรู้จักกับ คนที่เป็นฝาแฝดกับครอบครัวสเตอร์ลิงแน่นอนทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนที่เขาเข้ามาหาพี่สาวเนี่ยครับตอนแรกเนี่ยเขาจำประโยคนิทานที่เขากับพี่สาวเนี่ยเล่าและเล่นด้วยกันได้นะทุกคนในเจมเลยมองว่า รู้แน่นอนอ่ะริชาร์ดต้องรู้จักฝาแฝดที่หายตัวไปอย่างแน่นอนครับแต่ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่หรือถ้าใช่ก็ไม่ใช่ริชาร์ดคนเดิมคนที่หายตัวไปแน่นอนคือมันต้องมีอะไรปลอมแปลงเข้ามาแน่นอนนะเท่าที่คิดนะเอาง่ายๆอ่ะแค่ขนาดในรูปผมของตัวน้องชายเนี่ยครับยังออกเป็นสีน้ำตาลเลยทุกคนแต่ตัวของริชาร์ดจริงๆผมสีดำนะอ่ะไปต่อนะทุกคนหลังจากที่เขาเนี่ยครับกรีดรูปและแทนที่ด้วยใบหน้าของตัวเขาเองเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเนี่ยครับเมื่อพี่สาวออกไปแต่งงานที่โบสถ์แดงอ่ะโบสถ์สีชาติหรือเปล่า ก็คือแมปโบสถ์นั่นแหละและตัวของริชาร์ดเนี่ยครับก็ถูกขังอยู่ในห้องลับ หลังจากงานแต่งงานสิ้นสุดลงเนี่ยครับตัวพี่สาวก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและสำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงสเตอร์ลิงก็คือพ่อกับแม่ของตระกูลสเตอร์ลิงก็คือพ่อกับแม่ของพี่สาวเนี่ยแหละ พวกเขาเนี่ยครับถูกพบว่าเป็นเจ้าชายและเจ้าหญิงนิทราหลับอยู่ในคฤหาสน์ของหอคอยเนี่ยแหละครับและสุดท้ายเนี่ยครับ Richard Sterling ผู้สืบทอดทรัพย์สมบัติทั้งหมดและยังคงมีรอยยิ้มที่สุภาพ และเขาก็เตรียมตัวออกเดินทางพร้อมกับร้องเพลงอัศวินขณะที่ออกตามหาพี่สาวของเขานั่นเองโอ้โห มันยังไม่จบนะเนี่ย แล้วทุกคนคิดว่าไง คิดว่าริชาร์ดเนี่ยใช่ ครอบครัวนี้จริงๆหรือเปล่า หรือริชาร์ดไปโดนอะไรมาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวในเจมผมคิดว่าไม่น่าใช่ทุกคนผมว่า ไม่น่า อืมผมว่าไม่น่าใช่ จริงๆดูจากรูปดูจากผมสีผมอะไรต่างๆคือมันไม่น่าใช่
Sister.
ไม่น่าใช่ลูกของครอบครัวนี้ครับ แต่ถ้าเขาไม่ใช่แล้วทำไมเขาถึงรู้รายละเอียดเนื้อหาเกี่ยวกับ
You finally
เพลงในตอนเด็กได้ทุกคน มันแปลกตรงนี้แหละ
found me.
มันก็อาจจะรู้จักอะรู้จักกับเด็กที่หายตัวไปนั่นแหละนายเจมส์คิดว่านะหรืออาจจะเป็นวิญญาณที่มาสิงตัว ของริชาร์ด
Only when the world is flooded with sin
แล้วก็มาทำลายครอบครัวนี้หรือ เปล่า
shall the night rise
ก็ไม่แน่นะทุกคนเพราะอย่าลืมนะครับว่าถ้าเรามองแบบเหนือธรรมชาติไปเลยเนี่ยครอบครัวเนี่ยเขาทำธุรกิจใต้ดินนะทุกคนก็ทำธุรกิจผิดกฎหมายนะ
Sister, does my story displease you?
ฉะนั้นเนี่ยครับก็อาจจะเป็นไปได้นะว่าเอ้ยอาจจะมีวิญญาณมา สิงตัวของริชาร์ดแล้วก็มาคอยทำลายครอบครัวนี้ให้ทิ้งไปหรือเปล่า แต่ที่เห็นแน่ๆนะครับคือริชาร์ดเนี่ยเป็นอัศวินที่
Now,
ไม่ปกป้องเลย
it is my turn to seek you out.
<laughs> ไม่ น่าชื่ออัศวิน น่าจะชื่อ hunter มากกว่าน่าจะเหมาะมากกว่า โอ้ในเรื่องของริชาร์ดเนี่ยรู้สึกว่าเท่าที่ดูอะตัวละครนี้นี่คือ เป็นตัวชั่วตัวหนึ่งเลยทุกคน <laughs> มันเป็นคนชั่วตัวหนึ่งเลย ฝั่งเซอร์ชอบเป็นแบบนี้แหละฝั่งฮันก็ ชอบเป็นอีกแบบนึง ส่วนที่ข้อความเนี่ยครับตอนเริ่มคลิปเนี่ยทำไมขึ้นว่าเฮ้ยเป็นน้องสาว แต่พอมาดูอีกรอบนึงอ้าวทำไมนายเจมบอกว่าเป็นพี่สาวคือนายเจมแปลสองรอบครับคนละเว็บนะมันเป็นมาแปลมาจากจีนน่ะ อีกรอบแรกเนี่ยครับบอกว่าเป็นอ่าน้องสาวอีกรอบนึงบอกว่าเป็นพี่สาวแต่ที่แน่ๆนะครับเป็นฝาแฝดกันนะทุกคนเป็นฝาแฝดครับคิดว่า น่าจะเป็นพี่สาวมากกว่านะเท่าที่นายเจมส์คิดนะไม่น่าใช่ น้องสาวครับ แต่ก็ไม่รู้รอดู แล้วก็กิจกรรมถัดไปครับก็จะเป็นกิจกรรมรับรางวัลนั่นเองนะทุกคนกิจกรรมรับรางวัลใบไม้ร่วงครับจะมาวันที่ยี่สิบหกตอนอัปเดตนี่แหละวันนี้วันที่ยี่สิบสามแล้วใช่ไหม ก็ใกล้แล้วแหละก็ทำภารกิจรับของรางวัลครับโต๊ะกินข้าวอะไรพวกนี้ก็ใช่หมดนะ เห็นไหมมีชิปมังมาทำอาหารให้กินด้วย แล้วก็ต้นทับทิมครับนายเจมส์ชอบมากนะลูกทับทิม ฮะ เปลี่ยนสีได้ด้วยหรือเก็บปุ๊บมันจะเป็นอีกสีหนึ่ง ทำภารกิจทำกิจกรรมรับของฟรีนะทุกคนทำกิจกรรมรับของฟรีนะครับอย่าลืมว่านี่คือของฟรีนะ ถึงจะเป็นร้านค้ากิจกรรมแต่ก็ เราแค่ทำภารกิจใช่ไหมล่ะ ทำภารกิจแล้วก็รับของรางวัล เราจะต้องปิดเสียงแหละอันนี้เป็นท่าอีโมนะทุกคนเป็นท่าทางครับ อันนี้ก็เป็นท่าทางเหมือนกันครับ ดื่มไวน์อ่ะแล้วก็ท่าทางรดน้ำของสาวน้อยนั่นเองนะ แต่สิ่งเนี้ยคือประดับครับ ก็เห็นชัดๆแล้วนะ บางคนบอกเออ ก็เห็นอยู่มันติดขนาดนี้มันคงไม่ใช่ หมูกรอบหรอกมั้ง เออ อ่ะพอใส่ประดับเนี่ยครับก็วางบอลก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้นั่นเองนะทุกคน ทำกิจกรรมรับฟรีครับประดับของนักผจญเพลิงนักสืบสวนอัคคีภัย ของสาวน้อยก็เป็นท่ารดน้ำนะครับ ท่าทางก็น่ารักนะน้อง มีออร่าเพลิงด้วยนะเก็บปุ๊บมีทั้งมีทั้งสายฟ้า <laughs> มี มีทั้งลม มีทั้งไฟมันเอาทุกอย่างเลยหรือไงเนี่ย เห็นไหม โอ้ สุดจริงๆ อ่ะ แล้วถ้าจะเติมนะครับอย่าลืมเติมผ่านร้านอะไรทุกคน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at the Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
แล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องบัตรไอรอนน้องชิคเก้นรันที่ต่อสมาชิกมาใหม่นะแล้วก็น้องตอนอนนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งวิดีโอแบบเต็มๆแบบไม่ได้มีเสียงในเจมให้ อ่ะให้ไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะเผื่อมีคนอยากดูอีกรอบหนึ่งแบบเต็มๆเลย
A gallant knight, he vowed to stand nearby thee. Princess dreams of unknown land, far and wide.
Sister. You finally found me. Shh, look.
Who did this?
What else are you hiding?
Only when the world is flooded with sin shall the night rise as the beacon of light. Sister, does my story displease you?
This is the ending.
Now, it is my turn to seek you out.
Go.